ก็เธอเนี่ยบอกฉันไม่ได้ขโมยฉันไม่ได้ขโมยเงิน สามพัน บาทแต่อย่างใดนะครับบอกยังไงก็ไม่ฟังไม่เชื่อใช่ไหมเอางี้ละกันอ่ะเปิดให้ดูเลยถอดชุดชั้นในให้ตำรวจดูเลย
อืม
สุดท้ายตอนแรกตำรวจบอกจะดูหน่อยนะฮะว่าขโมยเงินไหมต้องห้ามบอกอย่าถอดอย่าถอด
ค่ะ
ห้ามแบบไม่ทันจริงๆอ่ะดูคลิปนี้ฮะ
ใช่ถอดได้เลย ถอดตรงนี้ก็ได้ ไม่เป็นไรถอดตรงนี้แหละ ถอดเลย ไม่เป็นไรพี่ถอดตรงนี้แหละค่ะ ไม่ใช่พี่ต้องดูให้ดูให้แน่ใจเพราะว่าหนูไม่ใช่พี่ขโมยนะหนูก็ขายดอกไม้ อันนี้หนูก็ใส่กางเกงใน ใส่กางเกงในใส่เสื้อใน
อืม
ใส่แค่นี้แหละพี่
อืม
ไม่ใช่ อันนี้มีถอดหมดแล้ว ถอดหมดแล้ว
เอาถ้าถามคุณผู้ชมหน่อยนะครับถ้าหากว่ามีคนมาบอกคุณขโมยเงินไปอ่ะแล้วคุณแบบ จะแสดงความบริสุทธิ์ใจอ่ะว่าแบบเออฉันไม่ได้ขโมยจริงๆจะทำยังไงคุณเออายุ ยี่สิบสาม ปีนะครับเนี่ยฮะเป็นหญิงชาวอินเดียแสดงความบริสุทธิ์ใจเลยเธอเถียงหัวชนฝาบอกฉันไม่ได้ขโมยเงินเลยนะของคุณธนบดินทร์จันทร์สุขเนี่ยเนี่ยฮะด้วยการใส่กระโจมอกใส่ผ้าถุงแบบนี้เดินออกมาแล้วก็โชว์เลยอ่ะถอดให้ดูเลยแล้วกันถอดชุดชั้นในกางเกงในออกบอกฉันไม่ได้ซุกเงินนะ
อืม
ชาวบ้านที่ดูอยู่แล้วก็ตำรวจตกใจร้องห้ามหยุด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 อย่าถอดนะครับแล้วก็ให้ภรรยาของนายธนบดินทร์เนี่ยไปค้นตัวในห้องน้ำเนี่ยฮะในร้านซ่อมรถมอเตอร์ไซค์คือก่อนหน้านี้ครับเจ้าตัวเองเนี่ยเขาก็บอกเขาสงสัยนะว่านางสาวเอ๋เนี่ยขโมยเงิน สามพัน บาทหรือเปล่า
อืม
แล้วก็นำมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างมาจอดซ่อมที่ร้านนะครับแล้วเนี่ยฮะคุณผู้ชมตอนประมาณสักห้าโมงครึ่งจากนั้นก็เอากระเป๋าสะพายผ้าสีเหลืองวางไว้บนมานั่งตอนซ่อมนี่ฮะตอนซ่อมรถกันอยู่ปรากฏว่าคุณเอ๋จูงมอเตอร์ไซค์เข้ามาที่ร้านเปลี่ยนยางนะฮะแล้วก็นั่งบนชิงช้านั่งทับกระเป๋าตนเองนะฮะตนก็คิดว่าเอาเงินใส่ไว้หรือเปล่าพอเปิดมาดูเงินหายเนี่ยจังหวะที่แบบ เขาก็ยืนยันเขาไม่ได้ขโมยนะฮะต้องถอดมาให้ดูแบบนี้นางสาวเอ๋ยืนยันไม่ได้ขโมยเงินจริงๆตนเองสาบานได้นะครับค้นหาเงินของกลางไม่เจอนะครับก็เลยสุดท้ายไม่สามารถดำเนินคดีกับคุณเอได้แต่เขาก็สงสัยแหละว่าเอ๊ะหยิบแล้วไปซ่อนไว้ที่อื่นหรือเปล่าขนาดเจ้าตัวถอดทุกอย่างให้ดูขนาดนี้แล้วอ่าไม่เจอก็มีการขอโทษขอโพยแล้วก็ไหว้กันไปนะครับ
อืม
อืม
ไง
ไม่เจอ
เออ
ไม่มี
ค่ะ
อืม